สวัสดีฮะ ไม่รู้ว่าจะแต่งละครอะไรก็ไม่รู้ กดมั่วซั่วมาก โอเค เดี๋ยวเราจะมาแต่งละครกันนะคะ พวกแกช่างโง่จริงๆ แค่โดนแค่นี้ก็ยังมาเป็นแบบนี้อีก พวกแกช่างโง่ซะเกิน ไปโดนอะไรมาฮะ แกจะโดนไอ้แก๊งบูลลี่นั้นทำร้ายใช่ไหม อยากโดนฉันอีกไหม อันนี้คือ นี่ อันนี้ผ้าปิดตาอะไรกันนะ ทำไมหน้าถึงน่าเกลียดขนาดนั้นล่ะ เธออยากโดนอะไรกับฉันอีกไหม เมเปิ้ล เมเปิ้ลเป็นไร สงสัยเมเปิ้ลน่าจะมึนในมิตินั้นละมั้ง เฮ้ เมเปิ้ล ตื่นสิ ตื่น ตื่น ตื่นแล้ว แล้วพวกเราก็ได้จัดการเจ้าคนที่บูลลี่เราไปได้สำเร็จ บ๊ายบายจ้า เฮ้ย